สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแนะนำวิธีใส่ มุก ระหว่างชิ้นงานถักเรานะคะ เราจะใช้เข็ม อันนี้ใช้ไหมเบอร์ 16 จะใช้เข็มเบอร์ 11 นะคะ เข็มเบอร์ 11 ค่ะ วิธีใส่นะคะ สำหรับเรานะ มุก อันนี้มุกขนาด 3 มิล ใช้เข็มแย่ลอดรู มุก แล้วก็เกี่ยวไหม ข้ามมาในมุกนะคะ แล้วก็ถัก X ลง เว้น 1 หลักลงในหลักถัดไปค่ะ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
นี่นะคะ
ขอเชิญติดตามรับชมการถ่ายทอดสด
ใส่มุก
การแข่งขันมหกรรมกีฬาแห่งทวีปเอเชีย
เข้าไปในเข็ม
เกมครั้งที่ 19
ล้วงไหม
โดย
ดึงผ่านมุกมา
ร่วมลุ้นร่วมเชียร์
เว้น 1 หลักลงในหลักถัดไปค่ะเว้น
กีฬา
1 หลักนะคะ นี่นะ เว้น 1 หลักลงในหลักถัดไป
3 กันยายนถึง 8 ตุลาคม 2566 ร่วมส่งแรงใจ
อันนี้คือวิธีใส่มุกของเรานะ
คว้าชัยในเอเชียนเกม
คนอื่นใส่ยังไงอาจจะมีวิธีอื่นอีกก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือ วิธีใส่ส่วนตัวนะ ใส่แบบนี้นะเพราะว่ามันเป็น
กลับมาชมกันต่อครับ
มุกขนาดเล็ก
สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับต้องขอขอบคุณครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ขนาด 3มิล อันนี้ถักหูกระเป๋านะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทร
นะคะ